โอ้โห สกอร์อยู่ที่หนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้
เอานะครับ เป็นมาแล้ว
คู่นี้ชิง สองพัน บาทครับ น่าจะเป็นเกมสุดท้ายครับสนามมีไฟ ต่อศูนย์ ฝั่งนู้นนำนะครับศูนย์ต่อสองนะครับ เตรียมนะครับตรงนี้ เตรียมนะ หัวกระป๋องนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนู้นหัวอาชีพอ้าวมาแล้ว สกอร์สองเท่านะครับ สาม สามต่อสองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหลายๆมุมนะครับ คนดูอาจจะเวียนหัวนิดนึง เปิดมาครับ ชาก ตีกินหลังครับนี้ไม่ลงแล้วตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห
เนี่ยก็ตกปีนออกมาข้างนอกปะ
มุมนี้ไม่ไม่ได้ครับแสงไม่ได้ แล้วก็มามุมเดิมดีกว่า อ๋อยกไปไหนครับตรงนี้ นักกล้ามมาดูนักกล้ามยกครับ นี่ครับจ่ายหัวเสาครับนี่
ดูดูดู
โอ้โห
เขาจับทางไม่ได้แน่นอนเพราะว่าไม่รู้ไปไหน
จ่ายเหมือนต้นเสียงนะครับ ยกตีหัว สกอร์สี่ต่อสองครับเริ่มมืดแล้วนะครับ โอ้โหสุดครับตรงนี้ ฝั่งนี้มีลูกเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อสองครับ เปิดดีนะครับชายเดียว โอ้โห
ว่าผมมายืนเฉย
นี่ครับเดอะแบกครับ
ผมมายืนเฉยๆครับ
นี่ครับเหมือนเหมือนแบกหินว่ายน้ำนะครับ ที่กันนักกำ
ผมผมเลิกเตะแล้ว
เขาบอกว่าใครก็ได้ครับถ้ายืนคู่นักกล้ามเขาเตะหมดครับ อ้าว หลุดยาวแล้วครับเกมสิบเอ็ดนะครับเกมนี้ สกอร์สกอร์
เจ็ดสองครับผม
เปรมเสิร์ฟอีกแล้วตรงนี้ออกเยอะนะครับ ระวังนะครับระวัง อาจจะมืดนิดนึงนะครับผม สนามไม่มีไฟ ยกมาแล้วครับ
โอ้โห ยกเหมือนคู่เวิร์กแต่ว่า
ติดเกี่ยวแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ยกหลังเท้า
ดู
ยังจะคุยครับ ยังจะคุยอีก
ดู เห็นไหม ดูยกหลังเท้า
ไอ้โจ๊กต่อสองหนึ่งเลยครับ ใช้กันเลย
แปดสอง เจ็บขาเต้นโดน
นักกล้ามโดนบังคับลงนะครับ แปดต่อสองนะค่อนข้างขาดนะครับเต็ม
ถึงแล้วน้องของแท้
โอ้โห ครูเต้งนะ ยกมาไงก็ตีได้ โยนหลังแน่นอนครับนี้ ยกสวยลูกแรกครับ น่าจะมีลูกเดียวเนี่ยครับ
อุ้ยลงทางนี่คิดต้องเจ็บตัว
หยิบไปก่อนหยิบไปก่อนทัดยอดไปนะเขาบอกแล้ว มืดครับ สกอร์แปดต่อสอง
อ๋อเดี๋ยวก็เสิร์ฟแก้ขาไม่ชื่อแม่ ไอ้โจ๊กเสิร์ฟเลย
นี่ ดี แปด ได้ยกได้ครับพวกนี้ อือหือ
ปวด
อย่ากดหัวเราะครับอย่ากดหัวเราะ
ไม่ได้การเราได้เดียวไปตัว
สามต่อแปดนะครับโอ้โหยกนี้ ยกเข้าอะไรตอนนี้ครับ ตีกับแอดมินครับ
เอาเอาเนี่ยเตรียมเก่าผมมีมาให้โจ๊ก
สกอร์แปดต่อสามนักกล้ามเซลครับ ฝั่งนู้นนะครับ ยกมีแต่ขี่หัวนี่นะครับ สกอร์ขึ้นมาอีกแต้มนึงครับ สี่ต่อแปด ลากเองครับลากเอง จิ้มลง มืดนะครับสนามไม่มีไฟ สนามไม่มีไฟนะครับผมมาตั้งแต่บ่ายสองครับ เตะกัน ได้สี่ห้าเกม เกมนี้ได้สุดท้ายครับ
ไม่ดู
ฝั่งนั้นใครครับฝั่งนั้นเจ้าบ้านครับเป็นครูเต้งกับ ลูกน้องแกนะครับรับแขกอยู่ที่สนาม บ้านขอนพาด อะไรนี่นะครับ อยู่เมืองพลนะครับ
แม่มึงเอ้ยเดี๋ยวบอกไป
ตะกร้อชายเดียวนะครับ นักกล้ามเข้าไปทำไมครับคำถามนี้เขาถามประจำครับเวลานักกล้ามลงสนามเขาจะถามว่านักกล้ามลงไปทำไมครับ ลงไปขู่นะครับ เนี่ยถ้ามีนักกล้ามอยู่ลงไปขู่นะครับยังไงก็ได้แต้มครับ
แม่มึงเอ้ยได้ก่อนนั่นนี่
ปกติถ้าคนอื่นตีไม่ลงนะครับแต่มีนักกล้ามครับ ลงไปขู่พอครับ สกอร์สกอร์
โจที่
ขยับขึ้นมาหนึ่งแต้ม เก้าต่อสี่
ลุงมีมาหยอดตั้งแต่ว่าท่าน
แดงให้สุดแล้วนะครับ ได้แค่นี้ครับ
ผมยางเรื่องผมเจ็บขาเลย
ไปโจ้เขาซิปนะโจ้ มาเข่าฟ้องมาท่าน
เก้าต่อสี่ครับเกมสิบเอ็ดครับนักกล้ามเสิร์ฟครับ ใส่รหัสอีกแล้วครับตรงนี้ เตรียมนะครับตรงนี้เตรียมนะ
ดีเลยยิงแรงหนึ่ง
โอ้โห เกือบไม่รอดครับ
เก็บเก็บไปแล้วเขาเขามาหาชนเนี่ยไปไกลเหลือเกินเมื่อกี้
เปิดง่ายๆครับแต่เปิดเข้าเน็ตตะกร้อครับ
เอา
ยกมาหัวเน็ตครับ
อืม
วัดหัวเน็ต จิ้มลงอีกแล้ว เจ้าบ้านจะชินสนามมากกว่า ชายเดียว
ดีดีครับดี
ห้า ต่อสิบ เอาไม่มีใครเอาครับลูกนี้
โอ้เกือบ มันต้องมาลูกนี้แหละลูกยกอ่ะมันต้องมาลูกนี้แหละ ทั้งเกมขอลูกเดียวพอ
หก ลูกเดียวเกม
เดียวครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่ร้อยแล้วครับ ได้จิ้มแน่นอนครับนี้จิ้มลงที่เดิมนะครับ โอ้โห กาวัด สิบต่อหก อุ้ยติดเจียวโอ้โห ยกล้นอีกครับนะครับ โอ้โห
เอาหัวไปซื้อ
อ๋อเกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่ มันไป เกม โอ้โหติดเกี่ยวหลังเท้าซ้าย จิ้มละจิ้มจิ้มโอ จบเกมไหมครับ
โอ้ยแต่ว่าเกมลูกนี่แต่เลยโห
ลูก